คนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐานต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติมีศินห้าบริสุทธิ์จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุธะทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอาาริยสงฆ์เพราบทสวดมนต์ทุกบท มีค่าเท่ากันคือสันเสริมความดีของพระพุทธเจา้าสันเสริมความดีของพระธรรมสันเสริมความดีของพระอริยสงฆ์แล้วเขามีศีลบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต่านระวังนิดหนึ่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนนี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกําลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง ว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในประธรรมยอมเคารพในประสงค์มีศินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นพระโสดาบันแน่นี้อารมณ์ของประโสดาบันมีเท่านี้พระสิทธาคามีก็ไมนกัน แล้วเราก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นพระโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปนิดว่าดูองค์ของพระโสดาบันที่ว่ามีอะไรบ้างในเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาทิศีนสิขาคือมีศิลยิ่งเท่านั้นเอง พระโสดาทศกิาฐานมีความสําคัญอยู่ที่ศีลเขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีลเขาโกรธเขาไม่ฆ่าใครเขาหลงรักสงสวยลงงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของพระโสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นพระโสดาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตนองค์มสมเด็จพระททพสัพรงกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิสีแลกสิขาย